วันนี้ได้มามอบหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนร่วมสุขพัฒนานะครับ ซึ่งมีจำนวนประชากรประมาณ 143 คน 48 หลังคาเรือนครับ
โครงการนี้จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับในการมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับเพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำมานานแล้ว โดยทางบริษัทได้จัดตั้งโครงการ SkyMed NewGen ปันน้ำใจสู่สังคมมอบหน้ากากอนามัยจำนวน 5 ล้านชิ้น ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยมอบให้แก่ทางหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชน แล้วก็มูลนิธิที่ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ยังขาดแคลนนะครับ ก็เลยมามอบให้ครับ
รู้สึกยังไงครับที่ได้นำหน้ากากอนามัยมามอบในครั้งนี้ครับผม
ก็รู้สึกยินดีเหมือนทุกครั้งที่ได้มามอบครับ เพราะว่าได้มีส่วนช่วยพี่น้องคนไทยได้มีหน้ากากอนามัยใช้กัน แล้วก็จะได้ช่วยป้องกันโรค ในการแพร่ระบาดของโรคโควิดอยู่ณช่วงเวลานี้ครับ
อยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยเกี่ยวกับการป้องกันโควิดครับผม
ก็คือ ฉีดวัคซีนถ้าใครมีโอกาสฉีดก็ฉีดได้ก็ดีครับ แล้วก็หน้ากากอนามัยสำคัญที่สุด แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ถ้าจะลองก็ลองพวกสมุนไพรไทยหน่อยก็ได้เพื่อทานเสริม ครับ 3-4 อย่างนี้ก็น่าจะครอบคลุมได้แล้วครับ
ขอบพระคุณบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงค่ะที่ ใส่ใจและดูแลประชาชนในชุมชนค่ะ